อ๋นดโอ้นนนนนนอมังถามว่าจะมังหอยขวดนี่ว่าได้บังงหลายหน่วยกินเจอพญายโลเจอเหยียบคิงกันคือที่เห็นนี่คือมิดเงาคิงแก่พี่นนอกนี่ s <A> s o r w i t o come yellow วเองพี่หนอ um uh you're gonna wait till these go yellow too. or keep you let them go yellow before you take them yellow only Only? Yellow. yeah take it. yeah second right. yeah yeah oh. <coughs> one two but I will teach you when you uh, pick you take oh, like up, this up, up, up. <laughs> so. Go want, over there. you don't to go yellow, huh? Bro? Maybe uh, it's a uh, two or three day. Oh, okay. Go to over there. But <laughs> tomorrow, tomorrow I will take. Oh, no, no, no! <laughs> you want this one? No, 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 next time. Boom. No, no, no. It? No, Say no. No, oh, next time. No! It's gone โอ้ยปัญญายคักเนาะเจ้า What is all this? What's what that? อ่า I can not explain you ผู้ถามววาย่องหอยขวดในต้นบักซีดาอันต้นเอ็นเตนอยู่เนี่ยมันคืออีหยังคือเน่เน่ ไอดูไรดีบัตไอโซเลสี่ร์ดูไรดีเยมองก็บอกว่าเยมองก็บอกว่าเยมองอ่าเ <okay. S 1> ยมองตัดแต่งไอคัตไอคัตฟอร์โกรอัพอเกนปกติพ, oh. พอพอตัดแต่งแล้วกันนมกิง่งนมกิ่งต้องเฮ็ดแบบนี้จ้ะแล้วเ,เขาก็ะซีดดกล้วก็นชีชีแตกยอดไม่พร้อมออกดอก จะเย่โมงขี่คานเห็ดใหม่ขำเย่ยมงก็เลยเอาขวดมาหอยออน,ต,น,อนต้นเอ็นเตนแต่พี่น้องเนี่ยเนี่ยขวดคือเห็ดไข่ไข่ข้าวหน่มกิง่งแย่พี่น้องเนี่ยเนี่ยจะพี่น้องเย่มองกับเห็ดให้มันคือห้าวหน่มกิง่งเราจะเอาแดบบพริกผักไทยอะออนเน็กซ์ทา Take it Yeah And it so s perfect Yeah You do like t h it Look at that one Okay Perfect Ah Get it before the bugs get them See Hey for Yeah Keep What is this one Keep Yeah Up Yeah Oh my God Oh มันนี่ได้สี่หน่วยละปกติต้องเต็มแปดหน่วยเลยเดี๋ยวมันนี่ s a y this one m y one m o n e โอ้มันนี่เป็นมือของการเก็บบังหงจ้ะพี่น้องว้าวว้าวมะเก็บบังหงว่าสิผ้ามาเก็บบะเขือได้บังหงโอ้ไม่ก็ yeah wow. your favorite <laughs> you gotta get some duck for us man yeah you gotta get some duck salad for us spicy duck for us Mung. no no small yeah, yeah. over there oh, oh no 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 these, these. what what it's too small okay pick. is that small pick pick oh yeah. small small this yeah. is okay yeah okay. Cool. this one okay okay okay. can ตนน้นน่อยนึงแต่ว่าบักเคืออะารแห้งจ้ะพี่หน่อแคฟูโรเจอร์โอ้ยยูสิอยหนวดแบบไงนึงแนมเ่เห็นโอ้อิสบีนวอยบไงนึงแนมเนยูดนคัยูแฮนโอ้ยเปไง สมอเอกแผ่นักเขือตอแลไอ้มองก็บอกเพื่นว่า this i d is small so small like a y u c berry lovely พี่าะเราสินังคุกเข่าบ่ได้จ้ะพี่นาโอ้ too small ก e a h and this one อ๋อออสมอสม่สมอเนี่ยอ๋อเดี๋ยวสมอโเคเนี่ยโอเคโอเคฝึกเล่าแต่พี่น้องสมอเนี่ยโอเวอร์เดอร์โอเวอรอรอ๋อเดี๋ยวสมอทำแมนได้มองอ่ะตัดเองเล่าก็สิตัดบุปผนเขาถามมาชิดีอ๋อเดี๋ยวชิบอกว่าบุปผิกที่ปลูก บะพริกที่ปลูกหลายแห่งจับพี่น้องแต่ว่าจะมองกินบะเพ็ดดอกวันมานสกูไอติงไอติงไอฟอกอดย i New plants ย h I forgot ตั้งแต่ปลูกยังอ้อ้โ o ้โ o t โ o ้ทูส l ม This, t ีด s ีดดีดดีตั้งแต่ปลูกยังมองกะ I, can't. I bet you. I bet you it wasn't more than two months ago we planted these things. It's, it's, it's that long. All oh, the new plant, the new plants, boy. This is so beautiful, so excellent, so delicious, so amazingly good. Okay. Ready? Yeah. <laughs> okay. Nice, nice. Okay. Harvest. Harvesting our food. อ๋อน่เตนเัน์โอเอะนี่นี่นีต้นเก่าจากพี่หน่องมะเขือต้นเก่าวันนี้เราเจอเห็นมะเขือบ่ได้

มื่อนี้มาเก็บบักเขือแต่ว่าได้บักหงลายหน่วยแห้งแกพี่น้องเพิ่นเห็นบักเขือเพิ่นว่าอ่ากินกินลาบเป็ดนาอกินลาบเป็ดนอเนาะแล้ก็อันนี้นำ y a a เนี่ย yes yes look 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 yesie y s i r e t e y these are l h o แอนส์ใช่นั่น่ใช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 ่ h ั่นใช่โอ a ค y e ่น t ้นโอเคเราได้คุ้ t กร e e บนทีนี่ค e อดี d ิช i สมกันบะร e รี่อ r e ็อตใช่ e อเคใช่รเจอร์คุณดูส s ีผมน็มวอมงกบนว่าบักพิดเนี่ยคีนูเนี่ยคือยี่มองไม่ได้ปลูกจ้ะเขาปลูกเขาเอง ดกแห้งโรเจอร์เน so huh? ี่ยจินเจอร์พญายโรเจอร์เหยียบคิงแกพี่นอกเองมือมื่อนั่นคือที่เห็นนี่คือมิตรเงาคิงแกพี่นนอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหยียบคิงเบิร์ดโรเจอร์ ดิสคายแมงโกโซแาว์ยามองกระบอกเพื่อนว่าอ่าดิสคายอีสมอลไรดอีดอีววิธอสวชิลีสวชูกแอนฟริซอสอันนี้คือบักมวงเบ้าไตาที่ยามองปลูกไวทากินสมเนาะเพราะไงรถเจอเล่าบ่คอยมัก สมจ้ะพี่น้องบันนี้ oh <my> ที่ยังมองปลูกเพราะว่ามันงามนะปลูกนี่เพราะว่าเห็นมันเป็นผุ่มเป็นพวงงามดี oh <my> gosh, อันนี้ท, <my> ที่เห็นนี่คือทยอยปิดกินไปละใดจ้ะพี่น้องเนี่ยพ่อใหญ่รถเจอล้อนซ้อน w ว็ดเว็ด for yellow อย่าอย่า w ว็ด for yellow for eat อย่านะเพื่อนว่าระวังหมดหลายยังมองกัเอาขวดมายังมองขี่ขันนมกิ่งเนาะยังมองกัเอาขวดใส่น้ำหอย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 ไว้กิ่งเขาก็ซีนมเองจ้ะพี่น้องเพราะว่าเขาอ่าบักซีดาเขาตัดแต่งกิ่ง เนาะเล่มกิ่งตัดแต่งกิง่งแล้วเขากะสีมีหน่วยเนาะ I keep for I I take for neighbor for plant oh. yellow oh. I keep I take yellow yellow egg plant for plant new ยังมองกับบอกเพิ่อนว่ายังม่อง no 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 I don't want oh my god beautiful but is t not delicious like new new eggplant alright l take me home over here Hey, 에 o เ e r I take I take tomorrow oh I take u h yesterday อันนี้ยังมองก็บอกเพคนว่าขี่ไก่ยังมองเตรียมไว้อ่าใส่ปุ๋ยตุน But now don't we know? Two okay. months old, two months old, too okay. much old. Go home. Okay, okay. Oh, oh. okay here, let's go. Okay, let's go. Here there. Okay. Okay. Today here. Yeah. Now, there. Yeah. <laughs> now it's here. It's now I will here. I will plant store it in our garden for short. Yeah. Not not high, oh. not tall. Oh, okay. For short, yeah. when I when it grow up, I do like this. I take off oh, this. Oh, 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 oh. This is wide, oh. not high. Oh, oh, oh. Okay? Okay, okay. Yeah. But if you go high, yeah, beautiful shade. Beautiful shade. shade but pick up is so it difficult. A big from that. a Big knife. Uh. คอยไ่ได้ปลูกเพื่อคว่วสวยงามพะย่ยคอยปลูกเพื่อไ้มันเตียเพื่อไอ l พลนฟอร์อิส s ซชอร์ t แอนอีซี่ฟอร์พิกอีซี่ฟอร์เทคโรเจอร์ดิซี่สแม n โกพรัมอะพลัมแมโกแมโกพัมออพลัมแมโก เนี่ย่ยมองก็บอกเพื่อนว่านี่วันเดียวันเดียอันนี้มงเขพัลเมสโซกรออัพอีโซสโลลีสโลลีสโลลียมองก็บอกเพื่อนว่าบักมายองชิดอะสิการจะเริ่มเติบโตเขาซีซาแห้งจ้ะพี่น้องพักพายาเมกอะพัพายาสลัด เนี่ยสตอร์อย่าเ t ื่อหมองก็บอกคนว่ายเยมองปลูกปลูกแค่สองต้นบอกมาย้งฉีดเยมองปลูกแค่สองต้นแต่พี่น้องส่วนสตอร์ยมองปลูกเกาต้นโอเคก็โฮมก็โฮมโรเจอร์ดีซีสตอร์ I take I take this off make make ah so short I know I don't know it's so beautiful when it gets tall but it's so beautiful when it gets tall when it gets tall it's so beautiful it's a d d shade beautiful be, but when every h i g h is half shade half shading เพราะว่า why why ไว้สูงกะดีมันสิเป็นหล่อมเงาโอ้ยเดี๋ยวถูกยางในในสวนสูงเหมิดมันกะสิเป็นหล่อมเงาเองโรเจอร์อยู่สิเบรรี่อลอตอลอตเน These are eggplant right t t l e eggplant berries small eggplant s m a l e n t we p e in we put h e in with the duck right we yeah a spicy duck yeah oh yes tomorrow spicy duck tomorrow y e a โรเจอร์ดีส yes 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 and Oh damn! I, I like these when you put them in our in our food. You know, they're hot with our food. I yard. will cut because I don't want the cold durian. Oh yeah, Roger, beautiful berry. <laughs> yeah, you see, okay, you see, a lot. Nee, you see, you see, a lot. And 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 wow. and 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 and. Nee. <laughs> it looks like the looks. It looks a like, lot. it looks like bugs don't like these. They don't bother. <laughs> yeah. Oh, yeah. I don't keep because yeah I don't want very small egg pan covered durian. Oh. You see, you see. Yeah, I see, I see. I oh my God! I don't think it's gonna get that big to do that yeah. though. I don't think. I don't think it's gonna. Fruit. Yeah, I know. Uh, fruit. Yeah, so sour. Yeah, these are all gonna grow in the fruit. Yeah. Fruit, fruit, fruit. they flower before. Yes. Do oh, and then fruit and then yeah. fruit. Okay. Yeah. Crazy, crazy, crazy. Yeah. Okay. This this kind sunflower from Turkey. Okay. Sister take seed for me plant. Yeah.